เออ สบายดีนะพี่น้อง มาเอาเห็ด
ออกพร้อมกัน ออกพร้อมกันแฮงนะ เพื่อสิออกอีกเทื่อนึง แฮงบ่มีเก็บแต่ละมื้อ
เออ มันออกซับกันยังว่าได้เก็บเนาะ เออ ได้โล 6 ขีดว่าซั่น นั่งพิงแดดเนาะ ย่างไปเบิ่งสวนก่อน คือมางามแท้ แนมไปสุลุสลาบอยู่ ป๊าดโธ่เนาะ คักอีหลี บักโมก็ปลูกบ่นี่ กำลังงามเลยบักโม <laughs> มาเอาเห็ด ได้โล 6 ขีด <laughs> เออ โมกำลังงามเลยเนาะ เออ มาเลาะมันก็บ่ได้เคยมาเลาะจักเทื่อ ว้าว กระโดน กระโดนคืองามแท้นี่ กะหล่ำ ไปเบิ่งบ่าวหมีก่อน ลาวเฮ็ดหยังลาว ผู้ใดนอนบ้านโมเดิร์นน้อยนี่เหรอ มาริมน้ำนี่ เออ งามดีนะเนาะ ป๊าดโธ่ ข้าวโพด แถวเฮาก็ปลูกได้เนาะ กะหล่ำนี่เนาะ
โอ้ย หัวใหญ่ได้ หัวละเป็นโลพุ้นเด้
อยู่ทางใด
โอ้ เคยปลูกแล้ว ปีก่อนปลูก
เออ คิดว่าปลูกแต่แถวอากาศนะ
อยู่ย่างไปทางพุ้นก็มี ทั้งสวนพี้ก็มีกะหล่ำ
เออ
อยู่ทั้งสวนพุ้นก็มี ปลูกหลายอยู่
ไง ก็มาหันเกลือไก่วะ
สบายดีพี่น้อง มื้อแม่ เกลืออาหารไก่มื้อละสองครั้ง
เอ้า น้ำก็สีงามแท้ เอาหยังใส่อันนี้
นี่นะ มันเป็นสีของมันเอง
เออ
สีมันอะ โอ้ย เมื่อวานพากันเล่นมันจะขุ่น ปกติใสจะ
มันก็เป็นตาเล่น
ใสคล้ายๆ คือน้ำวังเวียงนี่แหละ
มันก็เป็นตาเล่นแล้วนะเนี่ย โอ้ย งามอีหลีแม่
เอ ลงก่อน
ลงก่อน ลงก่อน อันนี้ไป ลงไป เฮ้ย ญาติกันนี่ก็ถึกระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ใช่
มันออกไข่อยู่ซะ
นี่นะ ปกตินะ อันนี้เก็บมื้อละเทื่อ แต่ว่ามื้อวานนี่เขาบ่ได้เก็บ
นี่ ได้หลายเติบอยู่ น้ำก็สีงามอันนี้แหม
สีเอาคือน้ำวังเวียง
เออ คือน้ำอยู่วังเวียง มันก็
วานนี่เขาพากันเล่นมาซั่น
<laughs> เฉพาะจังเห็นถ่ายคลิปเล่นน้ำอยู่ โอ้ย มันเป็นตาเล่นอีหลีอันนี้
โอ้ย น้ำมันเลิกเด้ ขนาดผู้ใหญ่โดดลงไปท่วมหัวยืนมือประมาณ 2 เมตรกว่า 3 เมตร
เออ
น้ำเย็นเย็น
โอ้ เป็นตาเล่นอีหลีน้ำนะ แล้วก็มาเห็นตัวจริง อันนี้น้ำมันนะบ่ น้ำโซลาร์เซลล์บ่เริ่มไหลแล้วนี่นะ
เออ แต่กี้น่ะมันขุ่นเด้ พอเอาน้ำโซลาร์เซลล์ลงแล้วมันใส
น้ำมันเปลี่ยนเยอะ มันถ่ายออกไปอยู่น้ำนี่ มันก็ไหลออกไปบ่
เออ ยังบ่ทันได้ไหล
เออ
ยังบ่ทันได้ล้นท่อซ้ำ
มีเป็ด เดี๋ยวมีรถอันนั้นปั่นอีก เจ้าจะเพิ่นเล่น ว้าว ตาม่วนเด้พี่น้องเอ้ย คักอีหลี ก็เป็นตาเล่นแล้ว เบิ่งดูน้ำนะ ใสอีหลี มันสิเป็นดินดากแต่ว่าใส
กินหมดนี้พอ
โซลาร์เซลล์เจ้าน่ะชุดเท่าไหร่บ่
30,000
เออ ชุดละ 30,000
แต่พอสวยๆ มันไหลแฮงเลย เตอเตอไหลตลอด
เออ
และจนค่ำเบิดแสงตะเวน ตะกี้น้ำมันอยากบกแล้ว พอใส่โซลาร์เซลล์มันก็เต็ม มันใส่น้ำหลาย พุ่นปลูกลงไปฮอดพุ่นลุ่มพุ่นไหน
ฮะ
ปลูกบักโม่พุ่นลงไปฮอดลุ่มพุ่น
ปาด
บ่ได้น้อยๆ ปลูกนะ
ปอโธ่ ปลูกเกือบเบิดท่ง
บักโม่กำลังใกล้เลย เดือนหน้าก็สุกแล้ว เตรียมมากินโลด
เอ้ย เดี๋ยวสิมา
หน่วยใหญ่เลย ตำสองกำปั้นกำปั้น
ผมผักกะหล่ำก็มีอยู่ถูกแจ ป๊าด พี่น้อง ตาสะออน ปลูกหยังบักโม่บ่ทางน่ะ
แม่น
ทางใดมันใกล้สิสุกนะ
เขาปลูกพร้อมกัน จักทางนั้นทางใด
อ้าว ข้าวโพดยังคือลำไหลคักแท้นี่
มันก็ขึ้นแหละ
เออ ครับ
เขาก็ปลูกพร้อมกันงวดเดียวเลย
เออ ไคดอกมันบ่หนาวปานใดเนาะ มันบักโม่ก็บ่ค่อยกูดดอก มันว่ามันหนาวบ่เฮิงหั้นนะ
มันเฮาก็สิไคแน่นี่แหละ
<laughs> มันลมแล้วมันจะกูดบักโม่ ไคแน่อยู่ดอก เออ เริ่มเป็นหมากนั่นแหละ
สุกแล้ว
ใกล้สิสุกแล้ว ใกล้สิได้กินแล้วตัวนี้
เตี้ยเขาก็ได้
มันหนาวเนาะ ช่วงนั้นผัดกูดน้ำและใบมัน โอ้ย บ่ได้เป็นตาเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง ลมกระโดด โอ้โห โอ้ มันจ่องเบิด
โอ้ มาบรรยากาศดี แบบมันเห็นเขียวขจีแบบ โอ้ เป็นตาเลาะอีหลีเด้ เออ
หน่วยใหญ่แล้ว แต่ว่าอยู่ทางพุ้น ทางลุ่มพุ้นหลาย
คิดว่าปลูกแต่ตอนนี้บ่แล้ว ขยายออกมา ป๊าดโธ่
เออ นี่แหละ จั่งใส่โซลาร์เซลล์ ใส่ละน้ำมันบ่พอใส่ ปลูกลงไปฮอดตรง ทางในก็มีหม่องว่างเต็มเบิด ปลูก
ใกล้แล้วเด้ หมากโมก็ได้
โอ้ย เขาเลือกมาเป็นตาเสียดาย เลือกมื้อละสองสามถัง
เออ
หน่วยสักกะปั้นกะปั้น เพราะว่าหน่วยกกมันเขาบ่เอานะ เขาเด็ดเด็ดเด็ดถิ่มเบิด หน่วยน้อยหน่วยใหญ่หน่วยงามก็ตามเด็ดออกเบิด
อยากงามเท่าใดก็เบิดเนาะ
เขาเอาไว้แต่หน่วยกลางมัน เพราะว่าเครือหนึ่งก็เอาไว้แค่ลูกสองลูก ที่เหลือเก็บถิ่มเบิด เก็บจั่งว่าเป็นตาเสียดายหมากโม เก็บขึ้นมาเทื่อละหาบ ใกล้แล้ว สิได้กินแล้ว แต่ว่ามันใหญ่ไวได้แป๊บเดียวได้บัดนี้
เริ่มเร่งน้ำแล้วเนาะ
มา ลูกโขล อันหน่วยที่มันเป็นก้อนมันก็อยากแก่นะ คือพวกม่นๆ นะใกล้แล้วเด้
คันบ่ใส่โซลาร์เซลล์มันก็บ่กุ้มเด้อ
หน้าก็คือสุกแล้ว เนี่ย คือพวกนี้นะ มันเริ่มแก่ บักโมนี่มันบ่ได้หน่วยใหญ่แล้ว มันส่ำ
ส่ำนี้บ่
เออ เห็นบ่เขาขาย
เออ หน่วยละ 10 พัน ส่ำนี้นะ 10 พัน สองหน่วย 15
20 บาทเนาะ
เอาสักสองหน่วย 20 สองหน่วย 40
แต่หมากโมซุมื้อนี่ก็ค่อนข้างอึดอยู่เด้
มันอยากแพงอยู่เด้
แถวในเมืองเฮานี่
หน่วยน้อยๆ แน่ก็ เออ คิดว่าปลูกแถวในสวนนั่นเพิ่นแล้ว เพราะว่าใส่ไฟบ่นี่ จังอยู่นี่
เออ ใส่ไฟ ใส่ไฟรอบ หมากโมเนี่ย 1,000 หลุม
เออ
1,000 หลุมเนาะ แต่กี้น่ะมันลมนะ โอ้ย มันกูดเบิด ของลมนะแฮงเลย เครือมันไปทางเดียวกันเบิด มันตีไปเลย แต่พอมันเซาลมมันก็ไคแน่ไป มันก็เริ่ม
กลับมาสภาพเดิมเนาะ มันก็ได้ปรับตัว
ช่วงนั้นลมแฮงอีหลีเด้ ช่วงที่แบบบึ้ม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 อะ
ไคแล้วบ่มีแบ้แถวนี้
บ่มี
แบ้เขาบ่มาก่อกวนแถวนี้
ปลูกนี่สบาย
ปลูกหยังก็ เออ พอปลูก โอ้ มันก็ไหลแฮงเด้อ ตาตาเถอะ
ใส่น้ำหลาย มื้อหนึ่งน่ะเขาหดมาสิเว้า ถ้าแม่นบ่ได้ใส่น้ำหลายปานนี้มันล้นมาแล้วน้ำในถัง อันนี้เครือหม่องเขาหว่านในมันเด้ แล้วบ่ได้เอาไปปลูกเบี้ยมันน่ะ มันก็แก่เลย
<laughs> มันบ่ทันบ่
แต่ว่าคันบ่หลายคนอีหลีมันเฮ็ดบ่ได้ มันกว่าสิหดแล้วนี่ก็เบิดมื้อ เวลาเลือกหมาก เวลาใส่ปุ๋ยใส่หยังคือกันเด้ กำลังง่าย
ข้าวโพดพันธุ์หยังคือกันแหละ
ข้าวโพดม่วงนั่นเด้
เออ
บ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวโพดแหล่นั่น
เออ
นี่นะ อันนี้เป็นแหล่เบิด เพราะว่าปลูกรวมกันบ่ได้ พวกนี้
มันยิงกันได้
เออ มันสิซอดกันยิงกัน มันสิกลายพันธุ์ ต้องแยก อันนี้จะเป็นข้าวโพดม่วงเนาะ ข้าวโพดก็เป็นข้าวโพดเหลือง
ใกล้แล้วบ่ข้าวโพดนี่ ทางน่ะ
เออ มันก็เหน็บผัก
มาเลาะเบิ่งพี่น้อง โอ้ย เป็นตาอยู่ เป็นตาเล่น เป็นตาเบิ่งนี่เด้อ
เออ เพราะว่าเนาะ อันตื่นมาค่ำมาก็อยู่กับสวนกับผัก มันก็มีความสุขอีกแบบ เวลาว่างก็พากันเล่นน้ำ
<laughs> น้ำมันก็เป็นตาเล่นอีหลีนี่
น้ำมันแบบ
เฮ้ย
คล้ายๆ คือน้ำวังเวียงหั่นเด้ มันแก้ว มันแก้วก็ปลูกซุปี ปกติก็ปลูกซุปี
จักเดือนจั่งก่นมันนี่ฮะ
2 เดือนก็ได้ก่นแล้วนะ ก่นไว
หมากแตงก็คือมางามแท้ ใส่หยังกะดอ
เขาใส่ขี้หมู ขี้งัว
ป๊อ สมพอขี้หมูมันงามอีหลีเด้
อันข้าวโพดอันนี้เขาปล่อยน้ำเข้าไป แต่ว่าปีนี้มันวางแผนบ่ทัน เพราะว่าปลูกก่อนแล้วมาเอาโซลาร์เซลล์ลงนำหลัง
แล้วมันบ่ได้
ก็เลยเฮ็ดเป็นหลุม หดเอาแบบนี้
มันเลยบ่ได้ร่องน้ำเนาะ
แม่น ปีหน้านี่คันแม่นอันนี้ล่ะ สิไถแล้วเฮ็ดเป็นร่อง ปล่อยน้ำเขาเลย บ่ต้องไปย่างหด
โซลาร์เซลล์นี่รวมเบิดนะบ่ บ่ รวมเบิดเบ็ดเสร็จนะ 30,000 นะ
เบิ่งในกะหล่ำกำลังห่อหัว
กำลังห่อหัว
เออ หลายคนคิดว่าบ้านเฮาส่วนใหญ่เขาบ่ค่อยปลูกกะหล่ำเนาะ
เออ
เขาคิดว่ามันบ่เป็นหัว บ่แม่นเด้ เป็น เพราะว่าช่วงปกติกะหล่ำนี่มันก็มักอากาศหนาวอากาศเย็นอยู่แล้ว ปลูกต้นปีมันก็อยู่ในช่วงอากาศเย็น
มันก็ยังห่อหัวอยู่เนาะ
ช่วงเดือนเมษา เมษา หัวใหญ่เคยปลูกเลยได้หัวละเป็นโล ครึ่งโล โล
เออ
อันนี้มันกำลังห่อ อันนี้นะ มันบ่ทันได้ห่อเด้ เดี๋ยวมันเริ่มห่อ มันก็หัวใหญ่ หัวใหญ่เนี่ยมันเริ่มห่อ
เริ่มห่อแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่
เนาะ
เริ่มห่อน้อยๆ นะ นั่น
สังเกตเบิ่งดิน เป็นตาสิบ่งาม แห้งกระแด่งอยู่ เออ บัดปลูกพองาม นี่ กะหล่ำมันมีแค่นี้ ปูดอยู่ปูดก็มีปูด
มีถูกแจเนาะ
อย่าว่าหลาย ปลูกเบิดซุอย่างนะ ตั้งแต่โออิชิก็ปลูก
<laughs>
ปลูกมันบ่เป็นป่าเขียว
เออ โอ้ย เขื่อนแตกก็นั่นแตกบ่นี่
คิดว่าลงทุนไปจักแม่นจักหมื่น เบิดไปตั้ง 40,000 กว่า อันเนี้ย 30,000
เออ
ซื้อมาสุด 30,000
ค่าเจาะนี่
บ่แม่นเบิดเฉพาะโซลาร์เซลล์นี่ 30,000
ค่าเจาะเด้
ค่าเจาะเนี่ย 7,000
เออ
เฮ็ดแท็งน้ำนี่เบิดประมาณ 5-6,000 บาท เฮ็ด ฮักเฮ็ดแล้วมื้อเดียวเปิดน้ำใส่เต็มแท็งแตกตุ้มเลย
โอ้ย หมุ่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้แตกข้างเดียวนะ มันแตกออกสี่ด้าน เพราะว่าแรงดันน้ำ
แรงดันน้ำเนาะ
เด้ สูงสูงนี่ ก็เลยย่า ตอนแรกว่า ถ้าเฮาอันมีแท็งน้ำเนี่ย เฮาสิสบายเด้
เก็บน้ำไว้เนาะ
ก๊อกน้ำเลย เฮาใส่ใน เฮาก็เปิดไปสี่ด้านเนี่ย อันนี้ตอนนี้ใส่ไดโวสูบขึ้น แต่ว่าสิเฮ็ดใหม่อยู่ ว่าสิเอาปอกปูนมาลง บัดเฮ็ดสองแท่ง หมุ่นเบิด
มีถั่วดินนำได้พี่น้อง
ปลูก เออ อันนี้ก็กะหล่ำ มึงในฝักบัว
อันนี้นั่นแบบว่าของแต่ละเจ้าบ่ หรือว่าแนวใด
กะแม่น อันหกเจ็ดครอบครัวแหละ กะปลูกไผปลูกมัน แต่ว่า เออ บัดกินกับผู้ใดอยากเก็บก็เก็บ ก็กินนำ
ผู้ใดอยากก็ได้ก็หาเก็บเอาโลดเนาะ
ปลูกได้คืออัน เวลาขายก็ขายไผขายมัน อันนี้ของอันแม่สาวันเพิ่นปลูกถั่วดิน
บักบวบ
นี่ของข้อยเองอันนี้นะ
เจ้าเหรอ
หอม เออ เป็นหมากเมื่อใดนี่ กำลังสิได้ขายแล้ว แต่ว่าหมากบวบยามนี้มันบ่ได้ขึ้นเครือคือยามฝนเด้ มันขึ้นมาเพียงนี่มันออกหมากโลด คันยามฝนคันบ่ฮอดยามแล้วก็เป็นเครืออยู่
เออ อันนี้ขึ้นมาแล้วเป็นแล้วเด้เนาะ
เป็น เคยปลูก ทดลองปีที่แล้วปลูกสองคู่นี่ เก็บอยู่เบิดปีจนฮอดยามฝน บ่เบิดง่าย มันเก็บทนกว่าพวกหมากถั่วหมากแตง แล้วเป็นหมากตลอด
เป็นไปเรื่อยๆเลยเนาะ
เออ หมากบวบหอม เออ ปีนี้ก็เลยปลูกหลาย นี่
อื้อหือ
หมากเริ่มเก็บแล้วมันใหญ่ไปแล้ว หมากมันเห็นบ่ อุ้ยตูนต้น หมากติดหมากไปแล้วนี่ นี่
เออ
หมาก
ง่ายอีหลีเนาะ มันก็
มันบ่ได้คือปลูกยามแล้ง ยามฝนยามแล้งนี่ ปลูกขึ้นมาแล้วมันเป็นหมากโลด
หมากบวบนี่มันก็บ่ค่อยงอค่อยหยังเด้ มันบ่ค่อยอันกูดค่อยหยังดอกเนาะ ส่ำนึง
มันบ่คือหมากถั่วเดี๋ยวเป็นเพลี้ย เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่ อันนี้น่ะ โดนลมโดนหยัง มันเครือมันก็งามเห็นบ่ พอเก็บเลย หมากบวบหอม
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ถั่วดินเพิ่นก็งาม
ตื่นมาเขาก็เก็บไปขายแต่เช้า ยายรุ่นแล้วก็เก็บถั่วไปขายแต่เช้าแล้ว มะเขือตอกเขือเทศ
มีเบิดหมากถั่ว
ปลูกซุอย่าง มันในยอดมันงามงาม เครือมันหัด เครือมันต่ำ มันก็จะสิมันลามไปใช่แหละ เครือพืชกำลังเป็นหมาก แต่ว่าหมากบวบนี่ เป็นหมากหลายกว่าพวกอย่างอื่นเลย
เป็น
มันสิออกอยู่คู่ข้อหมากมันนะ
เก็บแล้วก็เป็นไปเรื่อยๆเนาะ เก็บได้เบิดปีคือว่าหั่นแหละ เอาหมากโม
เตรียมมากินเลย
<laughs>
ใกล้แล้วแหละ เดือนหน้าก็คือสิได้กินนี่ ปลูกเบิดกูคนนะ ตั้งแต่ยาย ยายแล้วก็ปลูกเองแล้ว
ยายเราปลูกหยังยายน่ะ
นี่แหละ
เออ บัว บัว ผักกระเทียม
หมากถั่วกะแล้วแต่ผู้สิปลูก ข้อยปลูก กำลังเป็นหมากอันหมากถั่วนี่ หมากแตงนะเบิดแล้ว ผักนะปลูกเบิดเท่าไรสุด เพราะว่าผักนะมันได้กินไวกว่าอย่างอื่น ปลูกบ่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เก็บแล้ว ลกถิ่มเบิดแล้ว คะนงคะน้า ในกะหล่ำ แม่นเบิดแล้วกะหล่ำ
เออ ปลูกไป ปลูกอยู่ทุกเจ้ากะหล่ำนี่เนาะ
ผักบุ้งนี่นะ ตัดไปหลายรอบแล้ว
มันป่งใหม่บ่
ตัดแล้วก็อันนี้มันป่งใหม่นะ เออ แล้วก็ตัดอีก เดี๋ยวใส่ปุ๋ยแล้วมันก็ป่งใหม่อีก อันนี้เบี้ยกะหล่ำแล้ว ขุดไปปลูกบ่เบิดแล้วมันก็ใหญ่ค่านี่ หมากเล่น มีทุกสายพันธุ์
พี่น้องงามอีหลีเด้อ
ก็มีนี่ อันนี้จะเป็น
พันธุ์เหลี่ยมเนาะ
พันธุ์โบราณ
เออ
นี่ หน่วยใหญ่อะ มันสิใหญ่ คักอีหลี สองกำปั้น สองกำปั้นนะ กำลังแก่หมากเล่น
คักแต่ว่าน้ำเพิ่นยังใสปานวังเวียงเลยนะเดี๋ยวนี้นะ
ผักตั้งศาสตร์ มันกินน้ำบ่ทัน เพราะว่าแล้วเบิ่งได้แก่เต็มหนาน ของมันบ่ได้ขายเนาะ
เออ หว่านไว้กินเนาะ
ผักขมสีเนี่ย มันแก่ไปแล้ว อันนี้ก็ตัดไปรอบหนึ่งนะ มันป่งใหม่นั่น หมากแตงก็จนเบิดชุดเตรียมสิปลูกใหม่ เพราะว่ามันบ่ได้อึดน้ำมันเด้ แต่เก่าแต่ละปีอะปลูกรอบเดียว
แล้วก็ยาบ่
น้ำบ่ค่อยหลาย เดี๋ยวปีนี้ก็ เดี๋ยวฮื้อแตงโมแล้วก็ว่าสิปลูกลงข้าวโพดต่อ พุ้นแหละปลูกจนฮอดยามนา เบิ่งนะ มะเขือเทศ
มีทุกสายพันธุ์
ดก งามพร้อม แท้จริงเขาก็บ่ได้คั่วหยังมากมายเด้อ งาม มะพร้าวนี่เขาก็เอามาลงวาง อันนี้นี่
น้ำก็เริ่มไหลเริ่มอันนั้นแล้ว ใส่น้ำแยกบ่ มันจังไหลบ่แฮงอะ
บ่ มันยังบ่ทันได้แดด เดี๋ยวส่งสายๆ ไหลเต็มท่อด้วย
เบิ่งบ้าน
อันนี้นะ ปกติมันสิใสกว่านี้เด้ แต่เมื่อวานพากันเล่นน้ำว่าสั่นบุ้มบั้มบุ้มบั้ม หลายคนเล่นมันเลยอยากขุ่น
มันสิเป็นทางแบบนี้บ่ ทางนี้ก็
เด้ ใส่ไดโว่นี่
เออ
ก็คือสูบ ปกติถ้าเฮ็ดแท็งน้ำนะ บ่ต้องใส่ไดโว่ ก็คือใส่ท่อต่อจากตรงนั้นไปเลย ใส่ก๊อกตรงนั้น
ตัวนี้เราเอาไปหดนะ ไดโว่ตัวนี้บ่ บ้านนั่นน่ะก็งามเด้พี่เนาะ
เฮ็ดสบายสบาย เพราะว่าเข้าคอนเซปต์กับบ้านสวนพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านสวน อยู่กลางสระ แล้วก็อยู่หน้าบ้านก็มีสวน มันก็เลยเหมาะเจาะเนาะ
งาม บรรยากาศดีพี่น้อง
มันจะเป็น
โอ้ มีเฮืออีก อันนี้ไปได้มาแต่ไส
ซื้อมาจากสวนอาหารเก่าเขาเด้ หนองน้ำเย็น
เออ
อันสวนอาหารปิดกิจการ
เอ้า มีเฮืออีก
ซื้อมา เฮือแล้วก็
เขาขายให้โตเท่าใดอันนี้
มันแพงอยู่เด้ หลักหมื่น แพง
ปา
แพง อันเฉพาะตัวนั้นยัง 5,500 นะเห็นบ่
เฮือน่ะก็ได้
ไปซื้อเซโน ไม่ เอ้ย บ่ได้ 5,500 6,500 ไม้พายน่ะอันละ 500
<laughs>
เออ เฉพาะเฮือ 5,500 คิดเบิ่ง
เด็กน้อยเขาก็มาเล่นแหล้วเนาะ ปั่นเลาะอยู่แถวนี้แหล้วเนาะ
เวลายามมื้อแลงช่วงค่ำๆ เด้ ช่วง 5 โมงสิ ตะเว็นอ่อนน่ะ เออ เขาพากันเล่นน้ำบุ้มๆ แต่ว่าน้ำมันเย็นเย็นได้ลงไปนะ มันเลิกได้ลงไปได้นี่ก็ท่วมหัวเย็นมือแล้ว สระมันเลิก เวลาเล่นก็มีแต่ใส่ชูชีพกัน
หาก็ได้มาเห็นครั้งแรกพี่น้อง งามเด้ เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่ บ้านเพิ่นก็น่ามาเบิ่ง น่ามาเที่ยวได้พี่น้องเอ้ย ได้ ได้โบะ มีบ่องนั่ง
น้ำใส เห็นว่าตัวปลาเดี๋ยว เดี๋ยวปลาอยู่ทางลุ่ม ปลาค่อนก็จูจะโลด แต่ว่าบ่ได้ปล่อยปลาเด้ ห้องตอนนั้นนะ ว่างยามนาน่ะ มันน้ำขุ่น ก็เลยบ่ปล่อยปลาเนาะ มันขุ่นมาหลายปี น้ำบ่ใส
ปีหน้านี่แสดงว่าปลานี่ลอยกันสนั่นเลย
ปีหน้าสิปล่อยหลาย เพราะว่าพอปล่อยน้ำบาดาลลงไปแล้วมันใสเลย เขาบอกว่าใสเห็นว่าตัวปลา ขุ่นปานใดก็ใส คันใส่น้ำบาดาลนะ
เออ
มันได้สีแบบคล้ายๆ คือน้ำสาง มันจะไปกิน ไปกิน
ไปหาเงินใส่เนาะพี่น้อง มาใส่น้ำบาดาลอันอยู่หนองเฮา
เออ ถ้าหนองสาผู้ใดที่น้ำขุ่นน่ะ อยากให้มันใสน่ะ ใส่โซลาร์เซลล์ลงไปใส เขาเจ้าก็รับประกันว่าใส สิขุ่นปานใดก็ใส อันนี้มันขุ่น สาตัวนี้มา 3 ปีแล้วน้ำมันบ่เคยใส ก็เลยบ่
แม่น น้ำขาวๆ นะเนาะ
น้ำมันขุ่นๆ เนาะ
ปกติคันหนองจกแบบนี้มันน้ำขาวอยู่แล้ว แต่ว่าใส่หม้อนี้ลงไปเพิ่นว่าเปลี่ยนไปเลย
มันเปลี่ยนคล้ายๆ คือแบบ เจอน้ำบาดาลน้ำหินปูนน่ะนะ
แสดงว่า
เออ มันแตกต่างกันจากน้ำมาเนี่ย มาเบิ่งไทยอยู่ แม่น้ำนะ เป็นตาแซ่บนะ เขาเห็นเขาก็ยังว่าเป็นตาแซ่บ คล้ายๆ คือน้ำสางนะ
แม่นนะ เป็นตาแซ่บอีหลีนะ
เออ สีมันน่ะ ขนาดเขาเล่น
สีจะคือน้ำสางอันสางตัวนั้นนะ สางตัวอันเขาเคยมาตักทางนั้นนะ เออ สีเดียวกันโลดนี่นะ งามบัดนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าบ่ธรรมดา สร้าง
อีหยังวะ ข้างในก็ปกติบ่มีไผนอน
ยาวอันกว้างเท่าใดบ่ กว้างเท่าใดห้องนอน
3 เมตร 3 คูณ 3 เมตร
เออ ก็ยังพออยู่ได้ 3 คูณ 3 ก็ได้
อันนี้ 3 คูณ 3 เมตร มันก็
เออ
ถามว่าใหญ่บ่ มันก็บ่ใหญ่เนาะ
ก็อยู่ได้สองสามคน
แบบว่า มันบ่แม่นบ้านเฮาอยู่เป็นหลักอยู่แล้วนะ แต่เฮ็ดแบบแคบๆ ก็คือหยัง แต่ว่าตกแต่งออกมาแบบ พอสมควรน่ะ
ถือว่า
หมดไป
เบิดไปหลาย
แสนกว่า
เบิดหลาย
รวมค่าส่งค่าซ่ากับปลาเป็น 150,000 แล้ว พอโตมันก็เบิดไปแสนกว่า เพราะว่าเฮาเฮ็ดประเทศตามใจเจ้าของ
ได้ไม้อันนี้มา
ออกมา
ตีผ้าโดยไม้อันไม้เส้นบ่ มันเป็นอะไร
มันบ่ มันบ่ได้เป็นไม้ มันเป็น เออ ไม้ระแนง มันเป็นปูน
เออ เป็นปูน
ลายไม้ เออ เพิ่นไม้ระแนง
แบบนี้ก็งาม
ออกแบบเอง สร้างเจ้าของเองพี่น้อง อ้ายเจ้าของ ออกแบบเองแล้วให้เขาเฮ็ดแนวนี้แนวนี้แนวนี้ เออ เขาก็เฮ็ดตาม
ฝีมืออยู่ได้เราก็ได้
แท้จริงนะมันเป็นไม้เส้นธรรมดานะ มันเป็นไม้คล้ายคือไม้แป้นนะ เขาตีกบกันสองอัน แต่ว่าเอาอันนี้แต่ง
มีไฟตกแต่งกลางคืนเปิดหุ่งสว่าง เออ งาม งาม
ไอ้รอบๆก็ใส่โซลาร์เซลล์มันก็สว่างเบิด นี่สว่างเห็นเบิดนี่
แบบตัวนี้เป็นตาหุ่งแฮงเนาะ โซลาร์เซลล์
แฮง หุ่งแบบเวิ้งพุ้นไปฮอดสวนพุ้นเด้ หุ่งแฮง
สุดนะได้เนี่ยโตเนี่ย
ดอกละล้านกว่า
โอ้ ทนอยู่บ่ เบิดคืนอยู่ ดอก
มันก็มีดอกน้อยก็มี ดอกใหญ่ก็มี อันนี้มันเป็นดอกใหญ่ แต่ว่าสว่างเบิดเลยนี่ แถวนี้ บริเวณนี่ สว่างเบิด เบิ่งในหมากอันนี้ หมากเล่น
หลายอีหลีแล้วพี่น้อง
มันเป็นแล้วก็กินนำบ่ทันในบัดนี้ สุกหุ่ง
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชม พ้อกันใหม่ครั้งแรกที่ได้มาเลาะพี่น้อง คิดแบบว่าอยากมี
เนาะ
แบบนี้ขึ้นมาเลย
หลายคนก็สิมีความฝันแบบว่า เออ อยากเฮ็ดสวนบ้านสวนแบบว่า กับของปลูกหลายๆจังซี่นะ มันก็มีความสุขอีกแบบเนาะ ที่เฮาอยู่อันนี้ ตื่นมาก็อยู่ในสวนนี่แหละ ค่ำมาก็อยู่สวน
งามพี่น้องเอ้ย คือว่า
แต่พอค่ำมาก็หดของไผของมันแซวๆได้บัด
แต่ว่านี่นั่นตรงคอนเซปต์น้ำไหลไฟสว่าง สว่างเบิดคืน
ส่วนใหญ่น่ะใส่โซลาร์เซลล์เบิดเลยนี่ เอาทั้งเบิดกับ 10 กว่าดอก เกือบ 20 ดอกพุ้นเด้ ใส่โซลาร์เซลล์ เพราะว่าส่วนใหญ่น่ะยามฝนน่ะไฟมันดับบ่อย ถ้าเฮาใส่มันก็สว่างเบิดพุ้น ใส่ฮอดเล้าพุ้น รอบๆบ้านคือใส่เบิดโซลาร์เซลล์อะ ค่ำมาแล้วมันก็สว่างแบบ เออ มันก็สิน่าอยู่ขึ้นหั้นเด้
คือว่าพลิกเลยพี่น้อง แต่ 2-3 ปีขึ้นหลังยังเป็นไฮ่นา ยังเป็นหยังอยู่แถวนี้ บาดนี้มาเป็นสวนใหญ่เลย
ปกติก็ปลูกกันอยู่แล้ว แต่บ่ได้ปลูกหลายปานนี้ แต่ละปีก็ปลูกธรรมดา
น้ำบ่พอเนาะ
และปีนี้ก็พอดีน้ำหลายก็เลยปลูกหลาย แต่ว่าปีนี้ยังส่ำนี้แหละ ปีหน้านี่อาจจะปลูกหลายกว่านี้ เพราะว่าปีนี้มันวางแผนนำบ่ทัน เพราะว่าปลูกก่อนโซลาร์เซลล์มาก็เลยเฮ็ดหยังนำบ่ทันเนาะ ปีหน้าอาจจะเปลี่ยนแนวใหม่ อาจจะปลูกแคนตาลูปเนาะ
แม่น
แตงโมนี่ก็ปลูกยากพอสมควรเด้
แคนตาลูปเด้เป็นแนว ปลูกยากอยู่บ่หรือแนวใด
เขาว่าบ่ได้ปลูกยาก เห็นบ่ ไปขึ้นทางอันใกล้แถวสวรรค์แถวนั้นเขาก็ปลูกหลาย เดี๋ยวแถวบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีไผปลูกเด้
ต้นน่ะ
เบิ่งแน่กะหล่ำนี่ขนาดหลายคนอาจสิบ่ แถวบ้านอาจสิบ่ค่อยเคยปลูกกัน นี่ แต่เขาก็บ่ได้ดูแลหยังมากมายเด้ ปลูกแบบคล้ายคือสิบ่งาม บ่แล้วพัดงามเนี่ย
<laughs>
อันนี้ถือว่างามเด้นี่
กำลังเริ่มห่อหัวนี่ กำลังเริ่มห่อ
มันเริ่มอันนี้
เริ่มห่อหัวแล้วนะ
แต่ว่าไปโซนน่ะพัดเขาปลูกกะหล่ำดอกกันเด้ ทางคันธาจารย์ ปลูกกะหล่ำดอกขาย แต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันทดลอง ปีหน้าอาจสิลองเบิ่งอยู่
ตื่นเช้ามานี่เก็บไปขายบ่ บ่ได้เก็บไปขาย เก็บหยัง
ขาย ขาย
เก็บหมากถั่วเก็บหยังนี่บ่
หมากถั่วหมากแตงเขาก็ขายกัน แต่ว่าผักส่วนใหญ่เขาบ่ค่อยซื้อดอกไปขาย ก็เพราะว่าผู้ใดก็ปลูกกินเองนะ
ยามนี้เขาปลูกผักกินเอง
เนาะ ถ้าคือหมากโมหมากหยังเขาก็บ่ค่อยปลูกดอก เออ ได้ขายอยู่พวกนี้นะ
เป็นแคนตาลูป เป็นหมากโมนี่อาจจะได้ขายอยู่
หมากถั่วหมากแตงข้าวโพดได้ขายอยู่ ถ้าผักก็ยาก เขาเจ้าปลูกกินเอง
น้องสิได้ลาเมือแล้ว ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ป้า ใส่ 400 วัตต์ โอ้ หุงแฮงได้นี่เนาะ
แฮง ใส่ในเฮือนมีแต่ 300 วัตต์ 400 วัตต์ คือมันหุงแฮงตลอดแจ้ง พอตะเว็นเริ่มตกดินนะ ยังบ่ทันได้มืดเลย มันเปิดเองเบิด
แพงเท่าไหร่นี่
ซื้อมาดอกละพัน แต่กี้นะแพงกว่านี้
แม่น
ซื้อมาดอกละ 1,200 1,300 แต่ซุมื้อนี่มันก็บ่ได้แพง ก็ถืกอยู่ มันก็แล้วแต่วัตต์มัน คัน 200 วัตต์ก็บ่ได้ฮอดพันดอก 700-800
มันหุงแฮงตัวนี้นะ
แต่ว่าอันนี้ห้องหุงแฮง เป็นคล้ายๆคือสปอตไลท์เลย สว่างเลย
มีประตูเลื่อนออกเลื่อนเข้าแล้วพี่น้อง จบคอนเซปต์ จั่งว่าตื่นเช้ามาก็มาอยู่แถวนี้โลดเนาะ เข้ามาอยู่สวนโลด
บ่ได้มีแค่นี้ของปลูก อยู่พุ้นก็ฟาร์มเห็ดเนาะ ไก่ไข่ แต่ตอนนี้ว่าสิลงเลี้ยงตั๊กแตน
เอาตั๊กแตนก็มา
สั่งออนไลน์ สั่งกระสังมันมา ว่าสิเลี้ยงตั๊กแตน แต่บ่ฮู้ว่าสิลงไว้ตรงใด
ได้ไข่มันมาแต่ไส
ไข่มันแถวบ้านเขาเลี้ยงอยู่เด้
เออ เจ้าไปเบิ่งมันไง มันเป็นตาอันไหนอยู่บ่
มันง่ายอยู่หนึ่ง คันเฮามีอาหารการกินให้มันพร้อมน่ะ สามารถเลี้ยงได้ มันบ่ได้ดูแลมากมาย ขอมีแต่อาหารให้มันเนาะ อาหารมันก็สิมีใบกล้วย ใบไผ่จังซี้นะ ใบอ้อยก็กิน แล้วก็หญ้าพวกให้งัวนี่ พวกใบข้าวโพดนี่กินเบิด เพราะฉะนั้นเฮามันมีอยู่แล้ว ถ้าเลี้ยงก็ง่าย มันบ่ได้ให้อีหยังมากมายเด้
แต่คนก็มักซื้ออยู่เด้
บ่ได้ให้น้ำให้หยัง คน แค่เอาอันนี้เข้าไปแล้วมันก็กิน มันก็ใหญ่เอง